บอกว่ากำลังมีซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ มีเพลงใหม่ออกมาที่สิ่งที่ทุกคนส่วนมากเลยเนาะทั้งประเทศไทยทั้งในโลกเลยว่าต้องการ นั่นก็คือคาเฟอีน
อืม
อ่าคาเฟ
<laughs> คาเฟอีน
คา
อีน
เออเออโอเค
เฟอีนจะออกอากาศในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ
อืมอืมโอเค
ก็เป็นเพลงที่หญิงลีเขียนเนื้อมา แล้วก็ดนตรีโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามที่ทำเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรค่ะ
อ่า
ก็สนุกอีกเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นเพลงแบบโยกโยกฮิปฮอปโยกโยก
เหรอ
อยากฟังแล้วอ่ะคุณอา
อยากฟังแล้วอยากฟังอ่ะเอาเป็นว่าเอ่อเราจะลาหญิงลีด้วยเพลงเพลงนี้ก็แล้วกันนะฮะแต่ขอบคุณเป็นอย่างมากที่มาเล่าเรื่องราวสนุกสนุกในชีวิตของหญิงลีเป็นการติดตามชีวิตอีกอีก
ค่ะ
chapter หนึ่งของหญิงลีศรีจุมพลนะครับว่าเธอทำอะไรยังไงอยู่ชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไงเคล้าน้ำตาเอ่อความเคล้าความสนุกสนานเคล้าตัวเลขเอ่อเรือนล้านอะไรยังไงนะฮะแน่ๆก็คืออย่าลืมว่าเธอกำลังจะมีซิงเกิลนะฮะ ขอบคุณครับหญิงลีศรีจุมพล
ขอบคุณคุณอาพิทวัฒน์ค่ะขอบคุณพี่แพท
ขอบคุณค่
และก็
นะคะ
ะ
ไปฟังเพลงที่เธอจะร้องอยู่ตรงนี้ครับคาเฟอีนเชิญครับ
มา เฮ้ เฮ้ สนุกกับหญิงลีค่ะ คาเฟอีนสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ
แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดทอดมันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอดฉันต้องการต้องการให้ตาฉันสว่างจะมีหนทางอะไรอะไรไหมให้ตื่น อ้อ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ใช่ไหมยังไงยังไงเดคิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตอย่าคิดนานหรือปลาท่องโกปากซอยบ้านเฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน เรื่องหัวใจก็ยังเอาตัวไม่รอดเคยจิตเคยจัดวัยรุ่นมันตาตลอด ยังคิดถึงเธอยังคิดถึงหอยอ้อมกอด ฉันต้องการให้เธอจดจำเรื่องวันเก่าให้มีสองเราคู่เคียงข้างกันเหมือนวันก่อน ไม่หลับไม่นอนเพราะใจนั้นได้เอนโดฟิน แต่ว่าร่างกายต้องการต้องการคาเฟอีน คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาคิดนาน หรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน เฮ้ ลาเต้ ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้ เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
ซอยซอยนกกระแตบินข้ามไปบักย่อมถ้ากาแฟมันขม มากินนมนะจ๊ะ